เนี่ยคุณต้องรู้สึกก่อนว่ากระเป๋ากับคุณน่ะ เขายิ้มให้กัน ของทุกอย่างมีพลังงาน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณใช้กระเป๋าใบนี้แล้ว มันหน้ามันเศร้าอ่ะมันสลดหดหู่นั่นหมายความว่าเงินมันจะออกนะฮะใส่กระเป๋าใบนี้หรือคุณไม่ได้ใส่พลังงานเลยเสียของมากเลยซื้อกระเป๋าตังค์ทั้งทีเปลี่ยนกระเป๋าตังค์ทั้งทีรู้สึกไปเลยค่ะว่ากระเป๋าเขายิ้มให้เราโอ้มาแล้วรับทรัพย์แน่เลย ขอบคุณเขาก่อนเลยครู เรียกเขาว่าของที่โปรแกรมจิตมันมีพลังงานนะทำไมเราต้องใช้พลังงานไม่ดี หลังจากนั้นเมื่อเราพูดกับเขาเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่ครูชอบทำเลยนะคะ ก็คือการที่ครูแบบว่าเปิดเปิดกระเป๋า อ่ะให้กว้างเลยนึกถึงปี่เซียะค่ะ ปี่เซียะคือครูรู้สึกว่ากระเป๋าที่ปากกว้างอ่ะจะดึงดูดทรัพย์ได้เยอะนะคะครูจะรู้สึกว่าเนี่ยเขากำลังอ้าปากนะคะ เพื่อรับทรัพย์ให้กับเราเขาจะแบบดูดทรัพย์ให้กับเรานะคะ คนจีนก็เลือกแบบนี้นะคะกระเป๋าอะปากถ้าเปิดได้แค่นิดเดียวคุณสังเกตไหมว่ามันใส่เงินได้น้อยการดึงดูดเงินมันก็ได้น้อยก้นปิดเงินเข้าไม่ไหลออกนะคะอ่ะไม่เอาแบบที่มีรูรั่วอะไรแบบนี้ไม่เอานะคะ ช่องใส่บัตรข้างในครูยังใส่ได้แปดใบแปดใบหมายความว่าไง infinity ช่องใส่บัตรของครูในนี้ค่ะ ไม่ให้ใส่บัตรเครดิต ไม่ให้ใส่บัตรเครดิตนะคะ ให้ใส่บัตรเดบิต เดบิตคือบัตรฝากเงิน บัตรเงินฝากของเราอ่าหรือว่าถ้าเป็นเครดิตที่บัตรเครดิตที่คุณเป็นบัญชีเงินฝากของคุณอันนี้ไม่เป็นไร สมมติว่าครูใส่บัตรลงไปก่อน เพราะว่าครูต้องการเงินเก็บถูกไหมครูใส่บัตรก่อนก่อนเลยแปดใบครูใส่บัตรเรียบร้อยปั๊บครูจะเอาแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดใส่ลงไปก่อนค่ะ แบงค์หนึ่งพันบาทค่ะครูใส่ไปด้านหน้าสุด หันหน้าออกด้วยนะคะ คุณรู้ไหมคะ คุณลองไปซื้อหนังสือมาอ่านสิรวยมั่งคั่งด้วยกระเป๋าตังค์ใบเดียวหรือเปล่านะ เป็นเทคนิคของคนญี่ปุ่นค่ะครูอ่านแล้วครูรู้สึกว่าเออใช่จริง ๆด้วยนะคะ แม้แต่การเรียงแบงค์ยังเป็นส่วนสำคัญเลยค่ะว่า คุณอาจจะเงินเข้าหรือไม่เงินเข้า ถ้าคุณยัดยัดยัดแบงค์พับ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 โอ๊ย เก็บเงินแบบนี้เงินไม่เข้าหาคุณ เทคนิคการเก็บแบงค์คือสมมติว่าคุณมีแบงค์ใหญ่อยู่ใบเดียวเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเลยใส่เลยนะคะ ใส่หันหน้าออกนะคะ ใส่หันหน้าออกนี่ใส่เข้ามา มีกี่แบงก์ก็ใส่ไปใบใหญ่นะคะ และรู้สึกเลยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเอามาอีกเยอะๆนะลูกแบบนี้แม่ชอบชอบ ผลิดอกออกผลมากๆนะลูกเข้าบัญชีเงินฝากทุกแบงค์เต็มหมดเลยนะลูกนะมาแล้วมาอีกมาซ้ำมาซ้อนคุณจะใส่แบงค์ใหญ่ไล่ลงมาแบงค์กลางแบงค์เล็กครูจะเรียงเป็น step เลยค่ะช่องในนี้จะมีทั้งหมดสี่ช่องนะคะครูจะใส่แบงค์ใหญ่หน้าสุดนะคะแบงค์ใหญ่หน้าสุดนะคะแบงค์ประเทศที่เราอยู่เนี่ยหน้าสุดครูจะใส่เหรียญในกระเป๋าเป็นเคสด้วยอยู่แค่แปดบาทไม่เกินกว่านี้เหรียญที่เหลือเอากับเอากระเป๋าน้อยเอาไว้ใส่เหรียญต่างหากครูจะไม่ใส่เหรียญเกินแปดบาทนะคะถ้าครูรับเหรียญมาแล้วคือไม่รู้ว่าครูจะไม่ใส่เหรียญในนี้ครูใส่แค่แปดบาทอะโอเคป่ะครูเอาเคสของครูนะใครจะใช้ก็ใช้นะคะและที่สำคัญมากกว่านั้นพอครูใส่เรียบร้อยครูจะบอกเขาทันทีค่ะว่าดึงดูดเข้ามาเยอะๆนะลูกหนูเก่งมากเลยหนูทรงพลังหนูปังมากใครใช้หนูก็รักใครใช้หนูก็หลงรู้ไหมว่าแม่รักเรามากรู้ไหมว่าตั้งแต่เรามาอยู่กับแม่เราค้ำเราคูณเราเพิ่มพูนทรัพย์มากเลยยิ่งใช้ยิ่งเฮงยิ่งอ้าปากเท่าไหร่ยิ่งกินทรัพย์มากเท่านั้นเงินทองไหลมาเทมาทุกสกุลนะลูกหลังจากนั้นค่ะเมื่อเราโปรแกรมเรียบร้อยเราขอบคุณเขาเรียบร้อยด้วยความซาบซึ้งใจเราและเขาเป็นเนื้อเดียวกันค่ะเสร็จแล้วนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะคือรูดซิปปิดเงินเข้าแล้วไม่ไหลออกนะลูกไหลมาเทมาทุกสกุลอ่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่กระเป๋าเวลาครูใส่แม้แต่ครูจะใส่กระเป๋าลงไปในกระเป๋าตังค์เนี่ยครูจะไม่แบบ โยนอย่างนี้นะครูเรียงเขาเข้าไปเนี่ยครูจะเรียงเขาตรงๆแบบนี้เนี่ย เรียงเขาเข้าไปส่วนเขาจะนอนหลับอะไรอยู่ในนั้นไม่เป็นไรแต่ตอนที่เราใส่เราใส่ตรงๆเราไม่โยนเราไม่เราไม่เสือกๆไม่แบบว่าถักๆไม่โยนโยนแบบทิ้งขว้างอ่ะนึกออกว่าเรารู้สึกว่าเขาเขาเป็นเครื่องมือช่วยเราในความรู้สึกของเรานะคะนั่นคือสิ่งที่ครูใช้ค่ะเสร็จแล้วสิ่งที่ครูใช้ตลอดเลยนะคะเทคนิคนี้แม้แต่คนญี่ปุ่นก็บอกว่าสำคัญมากใช้กระเป๋าตังค์ให้มั่งคั่ง ถ้าคุณมีพวกสลิปต่างๆ หรือใบเสร็จต่างๆ แล้วคุณใส่ในกระเป๋าจบเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสะสมนะคะเศษกระดาษหรือใบเสร็จอะไรก็ตามหรือใบจำระใบแจ้งหนี้อะไรก็ตามไว้ในกระเป๋า เวลาคุณเปิดใจคอคุณเป็นไงคะห่อเหี่ยว ภาวะรู้สึกไม่โล่งโปร่งสบายจริงมากระหว่างคุณเปิดไปเจอแบงก์อะกับคุณเปิดไปเจออะไรก็ไม่รู้ว่าบิลเบิร์นอะไรเต็มไปหมดอะ คุณรู้สึกยังไง ไม่ว่าแบงก์จะมีอยู่เท่าไหร่ไม่ใช่หน้าที่คุณที่จะไปรู้สึกว่าทำไมกูมีแค่นี้ไม่ คุณต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็เพิ่มพูนอ่ะคุณเข้าใจไหมเดี๋ยวมันเพิ่มพูนเดี๋ยวมันทวีคูณ คุณต้องรู้สึกแบบนั้นกับกระเป๋าตังค์ของคุณมันจึงจะดึงดูดทรัพย์ได้นะคะอ่ะขยะเอาออกข้อต่อมานะคะ ทุกครั้งที่มีการจ่ายเงินออกไป สมมติคุณจ่ายเงินซื้อสินค้าอะไรก็แล้วแต่ ให้คุณใช้เทคนิคนี้ค่ะ คือเวลาคุณหันแบงค์นะคะ ให้คุณหันแบงค์ไปหาเขา เหมือนตอนที่ออกจากตู้ เอ ที เอ็ม ทันไหมหยิบปั๊บจ่ายกลับไปเพื่อไหลเข้ามา สมมติคุณหยิบแบงค์นี้ไปจ่ายค่าไฟไปจ่ายค่าโทรศัพท์คุณไม่ใช่แบบคว่ำๆหรือบี้ๆคุณจ่ายเพื่อให้มันไหลกลับ คุณต้องเอาเงินเนี่ยเหมือนตอนที่เรามันออกจากตู้ เอ ที เอ็ม ทันไหม เออจ่ายกลับไปให้ไหลเข้ามา ในความรู้สึกของเราเราไม่ต้องพูดเสียงดังเราพูดในใจจ่ายกลับไปไหลกลับมาเป็นล้านล้านเท่านะลูกเป็นพันเท่านะลูกเป็นหมื่นหมื่นเท่านะลูกจ่ายกลับไปเพื่อไหลกลับเข้ามา บุญนี้ข้าพเจ้าได้ช่วยเหลือผู้คนประกอบสัมมาอาชีพด้านดีขอให้เขาเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู และขอให้ผลบุญนี้สะท้อนกลับมาหาข้าพเจ้าเป็นร้อยเป็นพันเท่า และการเงินของคุณมันจะฟูกลับกันโดยคนส่วนใหญ่จ่ายไปเฮ้อกูไม่อยากจ่ายเฮ้อค่าไปอีกแล้วโอ๊ยกูเบื่อกูเบื่อสังเกตไหมคะเงินยิ่งหมดเพราะคุณไม่เคยให้ค่าพลังงานเกี่ยวกับเงิน เคลียร์ไหม ดังนั้นวันนี้ค่ะ กระเป๋าสตางค์จะดึงดูดทรัพย์คุณหรือเปล่าขึ้นอยู่กับคุณ คุณต้องรักแรกพบกับเขา รู้สึกอุ้ยฉันชอบจังเลยสีนี้อุ้ยฉันชอบเลยอ่ะ แจ๋วเลยอ่ะดีสำหรับฉันเลยอ่ะนั่นแหละสีของคุณ คุณจะต้องมีปฏิกิริยากับเขาเวลาคุณเห็นเขาตั้งแต่แรกคุณต้องรู้สึกว่ารักแรกพบอารมณ์นี้นะคะ แล้วเขาก็จะดึงดูดความเฮงความปังให้กับคุณง่ายๆสบายๆนั่น